พี่ทนายไอซ์นะครับว่า เขาเรียกว่าในสายอาชีพนักกฎหมายครับ มีสถานการณ์ไหนบ้างครับที่พี่ต้องเลือกระหว่างการช่วยลูกความให้พ้นผิดกับ ความยุติธรรม ครับ แค่นี้ครับ
เลยว่าทุกคนจะมีแนวความคิดที่ว่าเฮ้ยทนายช่วยโจรทนายช่วยคนผิด พี่ถามคำหนึ่งว่า พี่บอกแล้วไงว่าถ้าพี่ทำคดีความเนี่ย สิ่งที่มันจะได้คืออะไรอ่ะมีอยู่คดีหนึ่งพี่ยกตัวอย่างเลย ลูกความพี่ถูกยัดยาเสพติดเขาบอกพี่แบบนี้นะครับเขามาหาพี่เขาบอกว่าเขาถูกยัดยาเสพติดจริงๆคดียาไม่มีใครอยากยุ่งหรอกครับ แต่เคสเนี้ย เราทำเพราะอะไร ถ้าเขาถูกยัดจริงเขาน่าสงสารไหมครับ แต่ถ้าทนายไอซ์ทำคดีให้ ไม่มีการสร้างพยานหลักฐานเท็จมาดำเนินการกลั่นแกล้งเจ้าพนักงานตำรวจอย่างแน่นอน ความจริงต้องมีเพียงหนึ่งเดียวก็คือยัดหรือไม่ยัดถูกต้องไหมครับ ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่นำข้อเท็จจริงขึ้นพิสูจน์ต่อศาลและศาลตัดสินถูกไหมครับ ในการกระทำความผิดของจำเลยเชื่อไหมครับว่าตำรวจตั้งข้อกล่าวหาที่เกินกว่าเหตุ หลายๆเคสเพราะฉะนั้นอะไรครับ ทุกการกระทำความผิด จำเลยก็ควรจะต้องได้รับการพิสูจน์อย่างบริสุทธิ์เช่นเดียวกัน โดยพี่ยึดหลักที่ว่าถ้าพี่ทำคดีให้พี่จะไม่สร้างพยานหลักฐานเท็จ มาช่วยเหลือใครอย่างแน่นอนเราต้องใช้กฎหมายให้เป็นธรรมและให้เกิดประโยชน์ สุขความสงบสุขในสังคม